ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงฝั่งแล้วครับ ที่เห็นอยู่นี่ครับเป็นรถขนปิกอัพนะครับ ขนน้ำแข็งเต็มคันรถเลยครับ โหลดมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ แถวแรกนะครับ จะเป็นนี่เลยครับ นี่คือพวกปลาเก๋านะครับ โอ้โห ต่อมานี่ก็คือทูน่าใหญ่ นะครับ แล้วต่อมาเป็นสีทอง ดูตรงนู้นครับ นี่ครับ โอ้โห trophy ครับ trophy แถว2แถว3จะเป็นสีแดง นะครับ ต่อด้วยสีเงิน ตามด้วยตาเหลืองครับ หรือปลาสีฟ้ากระมงเผานะครับ ดูตัวนี้ครับจัมโบ้ครับ ของคุณเกิกนะครับ เสร็จปุ๊บเลยนะครับ ต่อมาไล่มาเลย เรามาอยู่แถว4นะครับ
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวฉีดให้ปลาให้
แถว4ต่อ แป๊บนึงนะครับ แล้วต่อมานะครับ ดูบรรยากาศนะครับ เป็นยังไงบ้าง อ้าว ดูกองเชียร์ครับ ดูอานัทคุณน้องนะครับ คุณเกิก คุณตี้เป็นไงครับ ยกปลาโหลดปลา
มันมากครับ
มันมากครับนี่
พกมาทำหาอะไรขนาดนี้เนี่ย
ครับ นี่ครับเฮียซอยครับเฮียซอยนี่โอ้โห เฮียซอยครั้งนี้ทริปนี้เป็นไงครับปลาครั้งนี้ที่เราได้ครับ
ประทับใจครับ
ประทับใจครับ โอ้โห
จิ๊บจิ๊บครับจิ๊บจิ๊บ
เต็มห้องเลยนะครับ เต็มห้องเลย นี่ครับดูมือฉีดเราครับ
โอ้โห
มาดูกองหลังเรา
เจอกับผมมั่งดีกว่า
นี่ กองหลังเรานี่เป็นปลาโอไลครับ นี่สุดยอดครับ
ตามตัวก่อน
ต่อมานี่โอ้โหกองนี้คือกองทูน่านะครับ กองทูน่าโอ้ ถัดมาหน่อยครับ ปลาอะไรครับ ยาวๆเนี่ยครับ
กองปลาน้อย
โอ้โหกอง
ปลาไหล
ปลาไหลนี่ยาวๆโอ้โห นี่ครับปลาเล็กปลาน้อยนะครับ ใช้ได้เลยครับพี่ โอ้โหนี่ครับ คุณไมเคิลครับเป็นไงครับกับตัวนี้
อร่อย
อร่อยได้
ทอดเก่าแล้วผัด
โต้มอนได้เป็นไงบ้างอ้าวเราลองมาดูครับ คนนี้ครับโอ้โห ขึ้นมาแล้วครับ
ขึ้นมาก็เจอนี่เลยครับ
<laughs> อ้าว
อะไร
นี่ครับ ขอขี้แตกนะครับขี้แตกโอ้โห ขี้แตก นี่ครับสุดยอด